สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มหาการ์ด EVO เอลลินนะครับผมอันดับแรกเลยเราไปดูวิธีตามหากันก่อนนะ วิธีการตามหานะครับก็ตามหากำลังดาวน์โหลด A บวก20เปอร์2ใบนะครับกำลังดาวน์โหลด A 20เปอร์2ใบ กำลังดาวน์โหลด A 10เปอร์อีก2ใบนะครับเพื่อนำมาแลกดาวน์โหลดสำเร็จ 100% นะครับผมจากนั้นเราก็สะสมให้ครบ 6 ชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลก EVO เอลลินได้นะครับผม ผมเนี่ยมีเพชรอยู่ 19,000 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่า 19,000 ของผมเนี่ยจะปิด EVO เอลลินได้หรือเปล่านะครับอีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์สุ่ม แจ็คพอตนะครับสุ่มทีละ100นะ เราสุ่มกุญแจก่อนนะ กุญแจหรือคะแนนของขวัญนั่นเองนะครับผม มาม่านะ 20,000 10 เพชร แกนแม่เหล็กรีโมท มาม่า หมื่นทอง มาม่า 10 เพชร หมื่นทอง 30,000 ทอง มาม่านะต่อไปเดี๋ยวจะสุ่มทีละ10เพชรก่อนนะครับผม หมื่นทองนะ มาม่า ลูกบาศก์มรกต มาม่า หมื่นทองอุ้ย อีโวอิมมอร์ทัลซิต หมื่นทอง อีเวนต์นี้ไม่ต้องถามนะว่าการ์ดไหนดีสุด อีโวเอลินนะครับดีสุดนะ แต่ถ้าใคร มีการ์ด อีโวเอลินแล้ว ไม่ต้องหาก็ได้นะครับผมอีเวนต์นี้ ข้ามๆไปนะเก็บเพชรไว้เผื่อมีการ์ดใหม่เข้ามา เห็นทางเพจเขา spoil การ์ดมาแล้วนี่ แต่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นการ์ดอะไรนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าความสามารถอะไร สุ่มไปประมาณ 200-300 เพชรแล้วนะ <laughs> เฮ้ยยังไม่จับได้วัตถุดิบเลยเนี่ย ตัวสุ่มจี้นะ หมื่นทอง มาม่า10 เพชร หมื่นทอง หมื่นทอง มาม่านะ หมื่นทอง แพ็คบวก5หมื่นทอง มาม่า มาม่า 30,000 ทองโอ้ย ดาวน์โหลด20 เปอร์นะ <laughs> เฮ้ย70 เปอร์มั้ง ใช่ไหม ถ้า A บวกนี่70 เปอร์เนาะ ส่วน A นี่มี20เปอร์กับ10 A กับ10เปอร์เฮ้ยลิ้นพันกันแล้ว10เพชร30เพชร เฮ้ย <laughs> จะพันเพชรแล้วเนี่ย ยังจับไม่โดนวัตถุดิบเลยนะมาแล้ว20เปอร์นะ มาม่า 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 ตัวสุ่มจี้ แพ็คบวก5แพ็คบวก5มาม่า หมื่นทอง หมื่นทอง แพ็คบวก5 20,000ทอง มาม่า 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 มาม่าบานเลยทุกคนถ้าสุ่ม10เพชรเนี่ย <laughs> ตัวสุ่มจี้10เพชร หมื่นทอง10เพชร หมื่นทอง หมื่นทอง กล่องสมบัติระดับกลาง 20,000ทอง แพ็คบวก5หมื่นทอง หมื่นทอง มาม่า หมื่นทอง แพ็คการ์ดเอ10เพชร หมื่นทองอุ้ย เอสเลยเออ ดูดิ <laughs> โห แม่ หมื่นทอง หมื่นทอง กล่องสมบัติระดับกลาง50,000ทอง เนี่ยใครอยากได้ทองสุ่มเลยทุกคน ทองกระจายแน่ๆลูกบาททอง หมื่นทอง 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 เอบวกละเฮ้ย เอบวกอยู่ไหน กล่องสมบัติระดับสูง แพ็คบวก5เนาะอ่ะ สุ่มไอ้10เพชรไปประมาณ1,000นะได้ ไอ้ กำลังดาวน์โหลด20เปอร์มาใบหนึ่งโธ่ วัตถุดิบแทบจะไม่ออกเลยนะมา จัดทีละร้อยละ100,000ทอง เอ้ยกำลังดาวน์โหลดกำลังดาวน์โหลด10เปอร์นะ A บวกมาแล้ว1ใบนะครับ เราต้องหา A บวกเนี่ย12ใบเนาะหาอย่างละ12ใบทุกคน แต่ A เนี่ยผมว่าน่าจะครบนะ ที่ยากน่าจะ A บวกแหละ แสนทอง แสนทอง 200,000ทองเฮ้ยเห็นคอสตูมไนกี้แวบๆใช่ไหม <laughs> แหมเอามาล่อเหรอ เอามาล่อเหรอจ๊ะ กำลังดาวน์โหลด10 เปอร์อุ้ยมีอันนี้ด้วยนะ ออฟสร้างดำมึงคูณนี่นะกำลังดาวน์โหลด10 เปอร์อุ้ย3,000เพชรด้วยแต่จับไม่โดนนะ แสนทอง กำลังดาวน์โหลด10 เปอร์ แสนทอง แสนทอง กำลังดาวน์โหลด10 เปอร์โอ้ย costume ฝันร้ายวินเทอร์ทำไมไม่จับได้อันนี้100เพชรเฮ้ย costume ซินดี้ <laughs> โอ้โห อีโวอิมมอร์ทัล10 เปอร์200,000ทอง แสนทอง ดาวน์โหลด10 เปอร์นะ จะได้ไหมเนี่ยเอลินจันเนี่ย <laughs> โอ้10 เปอร์มาบานเลยทุกคน10 เปอร์ แสนทอง จับได้ costume ไนกี้ก็ได้วะอย่างน้อย ก็ได้ costume อุ้ย กำลังดาวน์โหลด100 เปอร์นะหรือ S น่ะ แม่ แต่จับไม่โดน แสนทอง แสนทอง แสนทองการช่าง กำลังดาวน์โหลด10 เปอร์แสนทอง กำลังดาวน์โหลด20 เปอร์ แสนทอง 200,000ทอง 200,000ทอง แสนทองโอ้โหดูดิทุกคน <laughs> โอ้ย S หรือ A บวก แม่ อะไรก็ได้ แต่ว่าจับได้ทอง กำลังดาวน์โหลด10 เปอร์ ลองสายดูหน่อยดิ ดาวน์โหลด20 เปอร์ ดาวน์โหลด10 เปอร์ 10 เปอร์ 2นะ2นะ บวก2แล้วลูกบาศแตงโม โอ้ลูกบาศแตงโมโอ้ย มันโผล่ฝั่งนี้แล้วว่ะ100,000ทอง แสนทอง100เพชร100,000ทอง กำลังดาวน์โหลด10 เปอร์ 10 เปอร์ 10 เปอร์โอ้ออกทีเลยนะ10 <laughs> เปอร์เนี่ย แสนทอง เอียงซ้ายไปเลยเพื่อน200,000ทอง200,000ทองโอ้เบรกละ <laughs> มา ทางขวามั่ง ลองเอียงขวามั่งดิ300,000ทอง โอ้ โผล่ฝั่งซ้ายซะงั้น ฝั่งขวาเฮ้ยเอียงขวาแล้ว แสนทอง10 เปอร์โอ้ไปโผล่ฝั่งซ้ายรัวๆเลยอ่ะ3เว้ย3ละ3ละ3ละ4เอ้ย ขาดเยอะ แสนทอง แสนทอง200,000ทอง200เพชร10 เปอร์โอ้ costume ซินดี้นะแสนทอง เอ้ย500เอ้ยเอียงขวาดูดีว่ะลูกบาศก์ในตำนานนะ แสนทอง กำลังดาวน์โหลด20 เปอร์ แสนทอง แสนทอง ทองสมบัติดับสูง แสนทอง ดาวน์โหลด10 เปอร์ แสนทอง200,000ทอง แสนทอง แสนทองอ่ะตอนนี้ผ่านไปแล้ว 11,000 นะเราไปดูของกัน เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีของแถมไหมเฮ้ยมีของแถมด้วยนี่หว่า มีของแถมด้วยมีของแถมด้วยเอา อีบวกลูก เอ้ยกำลังดาวน์โหลด10 เปอร์ โอ้โหกี่เปอร์เนี่ย10 เปอร์อีกแล้ว เอ้ยเฮ้ยเอบวกมาว่ะ6ป่ะวะ ครึ่งทางแล้วมั้งเนี่ย A นะ A เฮ้ย ครึ่งทางแล้วใช่ไหม ฟับ นะ ครึ่งทางแล้วว่ะ ขาด A บวกอีก6ใบนะ ไอ้20 เปอร์นี่ขาด8ส่วนไอ้10 เปอร์นี่ ครบไปแล้วนะครับเกินด้วย ไปต่อ 8,000 ไปแล้วไม่ใช่ 11,000 ไปแล้ว ดาวน์โหลด10 เปอร์ ลูกบาศก์แตงโม เอ้ย เอสจับไม่ได้นะ จับไม่โดนจับไม่โดนลองกลางดิ เดินสายกลางดิ สายกลางว่าไงเพื่อน10 เปอร์นะ10 เปอร์ แสนทอง แสนทอง เอ้ย7 7ละ7ละ แสนทอง200,000ทอง แสนทอง แสนทอง10 เปอร์เฮ้ยไอ้20 เปอร์นี่ออกยากนะเนี่ย ใช่ไหม <laughs> ไม่ค่อยจับได้เลยอ่ะ100เพชร200,000ทอง แสนทอง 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 ลูกบาทเพชร แสนทอง แสนทองลูกบาทเพชร เฮ้ยสายกลางไม่ค่อยดีละ เดี๋ยวนะ <laughs> อันไหนดีอ่ะ ขวาหรือซ้ายดีเอาซ้ายดีกว่า10 เปอร์ กองสมบัติดับสูง100เพชร กองสมบัติดับสูง300,000ทอง แสนทองโอ้สลับกันนั่ง แปดละ10 เปอร์ แสนทองเอ๊ะ ไอ้20 เปอร์ออกยากเฉยเลยทุกคน แสนทองโอ้ยมาท่อซิด <laughs> ทำไมไม่จับได้วะ แสนทอง ของสมบัติระดับกลางโอ้ยเอามาใส่ทำขี้แมวอะไร สุ่มตั้ง100เพชรนะเว้ยแสนทอง กองสมบัติดับสูง10 เปอร์ กองสมบัติดับสูง10 เปอร์200,000ทอง กองสมบัติดับกลางโอ้มาทีเลยกองสมบัติดับกลางเนี่ย70 เปอร์20 เปอร์โอ้ยกว่าจะมาให้นะ20 เปอร์เอ้ย70 เปอร์เอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เอ้ย70 เปอร์อ้าวบั๊กปะเนี่ย แสนทอง100เพชร10 เปอร์ แสนทอง70 เปอร์เอ้ยมาเป็นพักๆแล้ววะ ครบแล้วมั้งไอ้บวกเนี่ยแต่อีก20 เปอร์ออกยากกว่าทุกคน ลูกบาทเพชร20 เปอร์เอ้ย10 เปอร์200,000ทองโอ้ทำไมไม่จับได้เอ็ด <laughs> หรือจับได้ 3,000 ก็ได้ แม่100,000ทอง แสนทอง20 เปอร์เอ้ยมาลูกมาเยอะ20 เปอร์เอ้ย หมดเยอะแล้วเนี่ยจะ 20,000 แล้วมันก็สมควรมาแล้วเหรอเพื่อน แสนทอง10 เปอร์ แสนทอง แสนทองโอ้รวยทอง <laughs> อีเวนต์นี้ทองบานเลย เอ้ยเดี๋ยวไปดูของแถมกัน แถมเยอะไหมเนี่ยเฮ้ยหลายแพ็คอยู่นะ มา เอ็ก20 เปอร์อ่ะ10 เปอร์20 เปอร์เลยดิ10 เปอร์อีก กี่เปอร์เนี่ย20 เปอร์เอ้ยคอยยังชั่วคอยยังชั่ว อีกทีได้20 เปอร์น่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าขาดเท่าไหร่เฮ้ย ขาด20 เปอร์ เดี๋ยวนะ ขาด20 เปอร์3ใบอ่ะ19,000นะ19,000ขาด20 เปอร์3ใบเดี๋ยว มันใช้อะไรซื้อได้บ้าง ลูกอมดาวใช่ไหม 5,500 เพชรเอ้ย 5,500 ลูกอมดาวโอ้แพงเลยวะอ่ะแพงก็ซื้อ <laughs> หน้ามืดแล้วตอนเนี้ย20 เปอร์ดิ10 เปอร์ เดี๋ยวรับก่อนนะดูดิมันจะได้เพชรคืนเท่าไหร่ ข้าม ได้มา1,000นะครับ1,170 เพชรนะทองเท่าไหร่วะเนี่ย12 ล้านเหรอ12 ล้านเลยโว้ทองบานทุกคน ผมชื่อนายทองบานทองบานเลย <laughs> ไม่ใช่ละอ้าวต่อ20 เปอร์แล้ว100,000อุ้ย เอบวกออกง่ายเหรอวะ เอบวกออกง่ายเฉยเลยทุกคน10 เปอร์ แสนทอง แสนทอง100 เพชร กองสมบัติดับสูง กองสมบัติดับกลาง10 เปอร์100 เพชร100,000 ทองโอ้20 เปอร์นะ อ่ะหมด <laughs> เดี๋ยวผมขอไปหาเพชรกันนะทุกคน ผมไปเสกเพชรมาแล้วได้เพชรมา 2,800 นะครับไปเราไปสุ่มกันต่อนะสุ่มทีละ100เนี่ยเนาะ แสนทอง กองสมบัติดับสูง แสนทอง แสนทอง กำลังดาวน์โหลด70 เปอร์โอ้โห A บวกออกดีทุกคน แต่ว่าผมขาด A ดิ200,000 ทอง กำลังดาวน์โหลดโอ้โหง่ายเหรอวะ A บวกเนี่ย10 เปอร์เราอยากได้20 เปอร์เพื่อน100,000 ทองนะ10 เปอร์ แสนทอง ลูกบาศก์เพชร10 เปอร์โอ้โห แสนทอง200,000 ทอง200 เพชร <laughs> โอ้เอบวกออกดีชิบหายทุกคน โอ้โห เอบวกล้นแล้วอ่ะ โอ้โหเอบวกอีกแล้ว แสนทอง อ๋อโอ้20 เปอร์จับไม่ได้นะอุ้ย2,800 เพชรไม่ได้20 เปอร์เลยทุกคน ชัวร์ชิบหายเลย10 เปอร์200,000 ทองโอ้ A บวกออกง่ายกว่า20 เปอร์อีก ใช่หรือไม่ ใช่เลยนะโอ้ A บวก18 อันทุกคน <laughs> โอ้เกินบานเลยนะส่วนไอ้20 เปอร์เนี่ยออกยากมากๆนะ เดี๋ยว ไอ้ <laughs> หาเพชรเอ้ยได้แพ็คแถม อย่าเพิ่งยอดท้ออ้าว2 แพ็คด้วยนี่หว่า20 เปอร์ไหมเนี่ย เหลือ2 ใบแล้ว อีกทีดิ20 ใบเอ้ย20 เปอร์20 เปอร์ไม่มานะ มาแค่ใบเดียว200 เพชรใช่ไหม200 เพชร200 เพชรเดี๋ยวรับ อันนี้ไปฟาบ เราไปกด ตั๋ว แปรรูปแม่นยำนะ ฟาบ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย 1,000 <laughs> เฮือกสุดท้ายแล้วทุกคนต่อ ขาดอีก2 ใบเท่านั้นไอ้20 เปอร์เนี่ย10 เปอร์โอ้ทำไมไม่จับได้ S เลยจับได้ S นี่จบเลยเนี่ย70 เปอร์ แสนทอง โอ้โห70 เปอร์200 เพชร แสนทอง แสนทอง100 เพชร200,000 ทองเฮ้ย <laughs> เรายังมีลมหายใจอยู่มีของแถมไหมเนี่ย ไม่แถมแล้วนะ อีก300 เพชรใช่ไหม ดิ้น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  เฮือกสุดท้ายนะ300 เพชรใช่ไหม ไป ยังไง แสนทองครั้งท้ายนะแสนทองโอ้โหไม่ปิดทุกคน โอ้ยอดรวมมาแล้ววะเนี่ยประมาณ 20,000 นิดๆเนาะ20,000 นิดๆไม่ปิดว่ะแต่ก็เกือบนะ แต่ก็เกือบอยู่แต่ก็เกือบอยู่ ขาดไอ้20 เปอร์2 ใบนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใครที่อยากจะ เสี่ยงก็ไปเสี่ยงกันได้ถ้าเพชรประมาณเท่าๆกับผมนะผมว่าน่าจะปิดได้อยู่นะ อ่ะไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย